เธอสวยจนควายตาย สวยจนวัวล้ม โอ้นี่คนหรือนางฟ้า It's a baby on the love lighting you know no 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 มั่นใจไปหรือเปล่าเนี่ย สวยเกินไปหรือเปล่าน้องถ้าได้เป็นแฟนกับพี่รับรองจะไม่ทำให้น้องต้องเสียใจ พี่ไม่เคยมีความรักมาสอนให้หน่อยจะได้ไหมถ้าคิดว่าพี่น่ะใช่ไปด้วยกันไหม แค่เราสองคน เชื่อพี่เถอะน้อง ไม่ผิดหวังแน่นอน หน้าตาดีแบบนี้แถวบ้านพี่ไม่มีแน่น้อง แต่ว่าเธอนั้นสวยจนวัวควายต้องยอมสยบผ่านมาแต่ละทีหุ่นแบบนี้พี่ไม่เคยพบ สวยควายสลบจบที่พี่จะได้มา
วันนี้นะครับเรามาเรียนเกี่ยวกับ โปรแกรม Windows 7 นะครับหรือเราเรียกง่ายๆว่า Windows 7 นะครับ ซึ่งในแผ่น DVD นะครับในแผ่น DVD ที่เราได้ write เมื่อกี้นี้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวไฟล์ที่สำคัญนะครับ โปรแกรมแรกนะครับก็คือโปรแกรม Setup นะครับ .exe นะครับก็คือโปรแกรมที่ เป็นตัวตั้งค่านะครับ หรือว่า ติดตั้งโปรแกรม Windows 7 นะครับ ลง ยังเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ
ว่างอยู่บ่มื้อแลงอะ
คือโปรแกรม Setup นะครับ
บ่
.exe นะครับก็คือโปรแกรม
บ่เป็นหยังไปชวนปิ่นก็ได้
ตั้งค่านะครับหรือว่า ติดตั้งโปรแกรม Windows 7
อาจารย์ อันนี้ทำยังไงคะ
ตรงไหน
ปิ่น เฮามีหยังจะบอก
อิหยังล่ะ
เฮาไปกันบ่ได้ดอก เฮาเลิกกันซะ
คือเฮ็ดจั่งซี้ดอก
ก็สิให้เฮ็ดจั่งใดเฮามีผู้ใหม่แล้ว
โอ้เจ้าของเลิกกันหรอบ่ เอ้าเลิกแท้
โอ้ยอีห่านี่
หาเดี๋ยวหยุดหาสแตกว่ะ ไปหามันซะ
ปีน มาหาอย่างนี้เนี่ย
เขาทิมกูแล้ว
ผู้ใดล่ะ
มีผู้เดียวนั่นล่ะ
กับผู้ใดล่ะ
ปอกปอมันละ
ไปสั่นมาแลกไปปอกกับกู
เออ
ไปบ่
ไป
ไปกับลูกปะ
เพื่อนบ่ต้องอกหักดอก ทำใจ เขามีผู้ใหม่แล้ว อันนี้พี่เพียนกูอกหัก กิน
แล้วกูจะพาลองเพลง
เปลี่ยนกันกินโลว่าต้องให้ดอก
เอาเพลงอย่างเพียน
เอาเพลงหยังเอาข้าวชะโนดบ่
คำชะโนดเกาะสวรรค์ เราเคยร่วมงานวันบวงสรวงนาข้าว
เออ
ตัวเก่งนะ
หม้อแล้วก็นอนได้เพียน
ผู้ชายหาไม่ได้บ่ต้องซีเรียส
ต้องซีเรียส
ตามบักหลอดจะไปดูดน้ำไม่คบกันโน่
บักว่ารอดน่ะสารคามน้ำไม่ต้องเร็ว
แต่แล้วตับคิ้วกูต่อนะ
เร็วโมต่อคิ้วน่ะ
แด่ผู้ชายคนเก่าและเริ่มใหม่ เบิ่งรู้ละสู่โตอย่างมันยางมานับกันน่ะนะ
เบิ่ง ไม่ยามใจกูฮักเนาะสู
ผู้สาวเก่าก็ยังบ่ดัง
เอาอีห่านี่
กินของเหนืออยากสิโซ่เหลือกว่าติอีหาม่วง แถวตรง ซ้ายหัน
กฎข้อที่ 1 ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ลูกเสือจะต้องยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาอย่างเคร่งครัด มั่นคงอยู่ในคุณงามความดี ไม่ยอมแพ้แก่สิ่งยั่วยุหรืออำนาจฝ่ายต่ำ กระทำตนให้เป็นที่เชื่อถือและไว้วางใจแก่ผู้อื่นได้เสมอ
ขวาหัน ซ้ายหัน
ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น ลูกเสือจะต้องเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว พร้อมอยู่เสมอที่จะบำเพ็ญประโยชน์และเป็นที่พึ่งแก่ผู้อื่นได้ ซึ่งหมายความว่าพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถและพึ่งตนเองได้ด้วย
ขวาหัน ขวาหัน
กฎข้อที่ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ลูกเสือจะต้องเป็นผู้มีกิริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน อ่อนน้อม มีสัมมาคารวะต่อบุคคลทั่วไป ไม่ยกตัวข่มท่าน
ซ้ายหัน
เชิญประดับแถบสามสี แถบที่ไหล่นี้มีสามสี คือ สีเขียว สีเหลือง และสีแดง สีเหล่านี้เป็นสีของลูกเสือทั้งสามประเภท ที่อยู่ในวงพี่น้องลูกเสือ ข้าขอต้อนรับเจ้ามาอยู่ด้วย ขอให้สีทั้งสามนี้จงเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เจ้าระลึกถึงหน้าที่ของเจ้าที่มีอยู่ต่อลูกเสือรุ่นน้อง และขอให้เจ้าระลึกถึงความรับผิดชอบของเจ้า ในฐานะที่เป็นลูกเสือวิสามัญในการที่จะบำเพ็ญตนให้ดีที่สุด เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างแก่ลูกเสือรุ่นน้องต่อไป
มื้อแลงเราไปไสพู้นผู้สาวมาแล้วพู้น
นัดเขามานี่มีหยังจะบอกกับเขาอยู่บ่
เราเลิกกันซะ
แบมบ่เลิกได้บ่ ตลอด3 เดือนที่ผ่านมานี่ มันบ่มีความหมายกับแบมเลยบ่
เลิกคือเลิกตัวนี่ เอ้าแบมเฮ็ดกับมันจั่งซี้
กลับมาได้บ่หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า อ้ายฮู้ว่าน้องเศร้า ที่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ คันแม่นกลับคืนไปได้ สิบ่เฮ็ดให้น้องร้องไห้ กลับมาได้บ่อ้ายบ่อยากอยู่คนเดียว ในมื้อที่โดดเดี่ยว มันทรมานหัวใจ
เป็นไม่อยากสิบอกนะเป็นหยัง เขาขอโทษแล้วมาเป็นลูกแฟนเก่าได้บ่ ยัง ว่าแต่ว่าเลิกกับเรา เลิกแล้ว สาวถึงหัวเนาะ
ปิน สบายดีอยู่บ่ ตั้งแต่ที่เราเลิกกันไป เราบ่มีความสุขเลยเดะ
เราก็สบายดีอยู่ ตอนนี้
ก็สบายดีอยู่ ปิน กลับมาคบกันคือเก่าได้บ่
มันเป็นไปบ่ได้ดอกหลอด เราเป็นหมู่กันคือเก่าน่ะดีแล้ว เราก็มีคนใหม่แล้ว
บอลเป็นอะไรอ่ะ
ก็กูเศร้าอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
โดนแฟนทิ้งอ่ะ
แฟนคนไหนอีก
ก็คนล่าสุดกูไง
ไหนวะมึงหลายคนนะมึงบอกกูดีๆคนไหน
ก็คนสูงๆหน้าผากใหญ่ๆน่ะ
ว่าที่หน้าผากซ้อนแสงได้นะ
ใช่ เขาทิ้งกูไปแล้วตอนนี้
เฮ้ยไม่ต้องเศร้าเว้ย ตื่นกลับบ้าน
ไป
ไป
รอดผู้สาวเก่ามึงมากับผู้ใหม่ล่ะ
โอ้แผนไปโลดคันว่าเขาดีคักนะ
ทำใจเพื่อน
ถึง ยังรักแต่เขาไม่รักเราคงต้องปล่อยให้เขาไปดีกว่า แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดีแล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป
ว่างบ่มือแรง เฮาไปกับปินเอ้ยเฮามีหยังจะบอก
อิหยังล่ะ
เฮาว่าเฮาไปกันบ่ได้ดอก เฮาเลิกกันซะ ฝัน
เดี๋ยว
ฝัน เฮามีหยังจะบอก
หยังล่ะ
เฮาว่าเฮาไปกันบ่ได้ดอก เฮาเลิกกันซะ
เธอน่ะจะพูดจะเสียอะไรล่ะมันบ่ดีต่อสุขภาพ
เยี่ยมเยี่ยมบ่ต้องอกหัก
โอ้ยบ่เลิกเลยบ่ตลอด3 เดือนที่คบกันมานี่บ่มีความหมายหยังเลยบ่
เฮ้ยหยอกเลย
ลองหยอกลองล่ะ
ลอง นี่ได้
เอาเลยยังไม่รู้หัวกูมาไหน
ก็ไปดีจะนะ
บ๊ายบาย